สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกันย์ Virgo ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ถึง 23 กันยายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม พุทธศักราช 2568 ไพ่ที่ได้ 10 ถ้วย 3 ถ้วย 9 ดาบ 6 ถ้วย เด็กถือดาบ The World 8 เหรียญ เด็กถือเหรียญ 2 ไม้เท้า Death ช่วงนี้ค่อนข้างเป็นช่วงที่ได้รับการอบอุ่น ได้รับความอบอุ่น มีคนดูแลดี สังคมรอบข้างดี เพื่อนฝูงก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่คบหากันมานาน หรืออาจจะเป็นเพื่อนใหม่ๆ หรืออาจจะไปเจอในที่ที่สังสรรค์ปาร์ตี้หรือข้างนอก ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนที่ดี เป็นสังคมที่ดี บางครั้งบางทีส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดมักจะเกิดขึ้นจากตัวเองค่อนข้างจะเป็นคนเซนซิทีฟง่าย เป็นคนอ่อนไหวง่าย วิตกกังวลง่าย หรืออาจจะท้อแท้ท้อถอยได้ง่าย อาจจะต้องมีการปรับตัวที่ตัวเองเป็นหลัก การเรียนการศึกษา ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ดูดี หรืออาจจะเกาะกลุ่มเพื่อนๆที่ได้คะแนนระดับ สูงๆ แต่ก็อาจจะไม่ได้สูงมาก หรืออาจจะคะแนนระดับที่แบบค่อนข้างที่จะดี ถูกใจตัวเอง ได้ตามที่ตัวเองต้องการ แต่ก็ยังมีบ้างที่รู้สึกท้อแท้หวั่นไหว หรือรู้สึกว่าอาจจะแบบ ที่ทำมายังไม่เยอะมากพอ หรืออาจจะแบบว่า อยากจะให้ดีมากกว่านี้ หรืออาจจะค่อนข้างจะทำอะไรเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อน ไม่ค่อยวางแผน ก็เลยอาจจะบางทีอาจจะมีความล้มเหลวบ้าง แต่ก็กู้กลับคืนมาได้หรือแก้ไขได้ทันตลอด สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันเลือกจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สารสนเทศ ระบบสารสนเทศ เทคโนโลยี ไอที เทคโนโลยีสารสนเทศ สถิติ คณิตศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ ภาษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงานอาชีพ งานเป็นอะไรที่ดูดี อาจจะมีเครื่องประดับเครื่องแต่งกายที่ดูสวยหรูแบรนด์เนม หรืออาจจะดูเป็นคนที่มีความโดดเด่น ดูมีศักดิ์ศรีผู้คนชื่นชอบนิยมชมชอบเอาเป็นเยี่ยงอย่างเป็นแบบอย่าง หรืออาจจะมีหลากหลาย วัฒนธรรมภาษาหลากหลายสังคมที่มีความชื่นชอบ แต่อาจจะมีบ้างที่ จะต้องมีการปรับตัวปรับปรุงแก้ไขตลอดเวลา แล้วก็อาจจะมีความหวั่นวิตกเกิดขึ้นบ้าง แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจากคนสนับสนุน ไม่ว่าจะภายในสังคมเดียวกันหรือรอบข้าง การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักวิทยาศาสตร์ อาจจะทำอยู่ในห้องแลบที่ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่หรือวัสดุอุปกรณ์ค่อนข้างทันสมัย แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างจะสูง หรืออาจจะเป็น นักกายภาพบำบัดฟื้นฟูที่ต้องอยู่กับเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการ บำบัดฟื้นฟู หรืออาจจะเป็น นักเภสัชกรรมที่ปรุงยาหรือทำยา อาจจะ เกี่ยวกับแผนโบราณหรือแผนปัจจุบันก็ได้ ที่อยู่ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หรืออาจจะเป็นพริตตี้ MC VJ DJ นักร้องดาราศิลปิน ทั้งที่เป็นปัจจุบันหรือพื้นบ้าน ก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเป็นที่นิยมชมชอบระดับประเทศหรือนานาชาติ หรืออาจจะเป็น วิศวกรหรือช่างที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม อาจจะเกี่ยวกับเครื่องจักรหรือโลหะที่มีขนาดใหญ่ หรืออาจจะเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำปรึกษาชี้แนะลูกค้า การเงินเงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่ได้เป็นก้อนเป็นงวดเป็นไตรมาส ก็ส่วนใหญ่แล้วอาจจะไม่ค่อยพอเพียงกับการใช้จ่าย ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายสูง อาจจะไปปรับปรุงบุคลิก หรือไปเรียนรู้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทาง หรือการพบเจอสังคมใหม่ บ่อยครั้ง ก็จะต้องมีการใช้เงิน มีการใช้จ่าย หรืออาจจะเอาไปปรับบุคลิกภาพทางด้านร่างกาย เป็นหลักหรือบ่อยก็ได้ อาจจะปรับให้สวยขึ้นหล่อขึ้น ในส่วนของโชคลาภ มีโชคจากการ ลงทุน แต่ไม่มีโชคจากการเสี่ยง การลงทุนที่ว่านี้อาจจะเป็นพวกประเภท เล่นหุ้น ซื้อสลากเก็บเอาไว้ หรืออาจจะซื้อของมีค่าเก็บเอาไว้ หรืออาจจะ มีการลงทุนอย่างอื่นที่มีการหมุนเวียนเงินที่มันถูกกฎหมาย หรืออาจจะ มีโชคลาภที่มาจากการงาน ไม่ควรจะเสี่ยงโชคที่เป็นประเภทเสี่ยงฟรี จ่ายฟรี ไม่มีปันผล หรือไม่สามารถซื้อขายคืนมาได้ อาจจะต้องมีการวางแผนการเก็บเงินวางแผนการใช้จ่ายเอาไว้บ้าง แล้วก็อาจจะทำพวกประกันต่างๆเอาไว้ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของความเครียด การนอนไม่หลับ หรือมีความเซนซิทีฟสูง หรือหวั่นวิตกสูง อาจจะทำให้เกิดอาการปวดหัวเป็นไมเกรนบ่อยครั้ง หรืออาจจะทำให้ปวดท้ายทอย หรืออาจจะ ทำให้เกิดสุขภาพอื่นๆที่เสียตามมาได้ ควรจะต้องพยายามปรึกษานักจิตเวชจิตแพทย์ หรือปรึกษาผู้รู้หรือผู้ที่สามารถทำให้ผ่อนคลาย รวมทั้งจะต้องออกกำลังกายรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสดน่าจะได้พบเจอคนแถวละแวกบ้าน หรือแถวที่อยู่พ่อแม่ญาติพี่น้อง หรืออาจจะแนะนำมาให้รู้จักก็ได้ ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิดูเด็กกว่า หรือดูด้อยกว่า หรือดูอ่อนกว่า หรืออาจจะดูนิสัยเด็กหน้าเด็ก ก็อาจจะดูใจร้อนเสียงดัง หรือหน้าดุหน้านิ่ง หรืออาจจะเป็นคนมั่นใจตัวเองสูง หรืออาจจะทำอะไรแบบรีบร้อน ไม่คิด หรือ อาจจะพูดเลยไม่ทันจะคิด หรืออาจจะทำอะไรไม่มีแบบแผน หรืออาจจะหัวร้อน ก็อาจจะต้องดูๆไปก่อน เพราะบางทีอาจจะ มีหลายๆสิ่งที่มีปัญหา ในเรื่อง ถ้าเข้าสังคมเดียวกันแล้วอาจจะมีความแตกต่างที่เยอะ หรืออาจจะหึงหวง หรืออาจจะมี ในเรื่องของ ไม่ชอบคนที่มาอยู่ใกล้หรือใกล้ชิดคนรักก็เลยอาจจะเกิดปัญหาได้ ช่วงนี้จะต้องดูๆกันไปยืนยาว ดูยาวๆ อย่าเพิ่งเปิดเผยหรืออย่าเพิ่งบอกว่าคบหากัน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีในเรื่องของ การตั้งเป้าหมายวางเป้าหมายในอนาคต อาจจะช่วงนี้ยังมืดบอดอยู่ ยังคิดอะไรไม่ออกว่าจะเดินไปทางไหน หรือจะสร้างฐานะไปด้วยกันรอดหรือไม่ อีกอย่างอาจจะมีในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้ด้วยก็อาจจะฝืดเคือง ก็จะต้องพยายามเก็บเล็กผสมน้อยกันไปเอาเท่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันก่อนตอนนี้ ก็ยังรักกันเข้าใจกันอยู่